เขาเจ้า
ข้าวเจ้า
เขาเล่นกับน้องลูกหนูไม่ต้องไปนี่ลูกหนูไปถูลูก ไม่เอา
มันคิดว่าข้าวเหนียวทำน้องไง
อ๋อไม่ใช่ลูกเขาไม่ได้ทำน้องลูกเขาเล่นกับน้องลูก
เขาไม่ได้ทำน้องข้าวเหนียวเล่นกับน้องดูดิ หาดูยากนะข้าวเหนียวเล่นกับน้องน่ะ นี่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 หมุนติ้วเลย เอา กระโดดลูกกระโดดเร็วๆ เหนียวเหนียวเหนียวจัดการเร็วเหนียวจัดการ เอาเร็ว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 จะเล่นจะเล่น อันนี้จัดการลูก
เดี๋ยวจะกันนะ
ดีดเป็นตัวหนอนเลย คาบคาบคาบ
คาบคอเลย
<laughs> เขายังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ย
ข้าวเจ้า
คิดว่าทำน้องอะเด็ก
คิดว่าทำน้อง
ไม่เอาลูกเขาไม่เอาไอ้
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ไม่เอาไม่เอา
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวไม่ได้ทำน้องลูก
เขาไม่ทำน้องลูกเขาไม่ทำน้องลูก
ข้าวเจ้า อุ้ย ข้าวเจ้ายายตีนะ
โอ้โอ้โอ้
ไปเหนียวไปไปเล่นไปเล่น ไปเล่นลูกไป
ไม่เอาไม่เอา
ไปไป
ไม่เอาไม่เอา
ข้าวเจ้าไปหาพ่อเลย
ไม่เอาไอ้
ข้าวเจ้า ไอ้เหนียวไอ้เหนียวมันว่าพ่อมัน ไอ้ อีกหน่อยมันจะไม่มันจะกัดนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าข้าวเหนียวเล่นกับน้องอีกหน่อยข้าวเจ้าจะกัดนะเนี่ย
เขาคิดว่าทำน้องอ่ะลูกคุณยาย
ดูน้องนั่นดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่นะ
ไม่เอาลูกไม่เอาเขาไม่เล่นกันเขาเล่นกันลูกเขาไม่ได้ทำกันลูก
เขาเล่นเขาเล่นลูก เขาเล่นเห็นไหมเนี่ย
เขาเล่นกันลูก
นี่อะไรกับน้องดีดี
นั่นน่ะ ฮั่น <laughs> หมุนติ้วติ้วเลย
เอาหนูลงเออหนูแมบลงหนีบลงไม่ใช่แมบ
นี่
เออเดี๋ยว แล้วคุณข้าเจ้าของเขาพูด
จะให้เขาไปเล่น
โยน
จะให้เขาไปเล่น
แค่นี้นะแค่นี้นะ ไม่อะไรของหนู
เอาเร็ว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 
ไม่ทำโอ
เอาเร็วเร็วเร็วนี่มีการกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบไปใกล้เขาให้เขาได้เล่นด้วย
ยอ
เหนียวเหนียวเบื่อแล้วเหรอลูก
ชอบเห
ฮะ เอายังไม่เบื่อยังไม่เบื่อเอาอีกน้อยนึงโอ้ยเหยียบเหยียบขา
เต๊ะ
โอ้ยจะเล่นจะเล่น ข้าวเจ้าคาบคอจนเปียกแล้วเอ้ยข้าวเหนียวคาบคอจนเปียกแล้ว ไหนไหน ออกมาออกมา ออกมาเร็ว
ไม่อยาก
นี่
เขาจะท้องพุ่ง
เอา
โอ้เขาจะ
เขาเจ้า
เขาไม่ได้อะไรกันลูก
เขาไม่ได้กัด
เขาไม่กัดน้องลูก
นั่นดูมันเป็นหมาหยอกไก่อ่ะ
หมาหยอกไก่
เออ
ให้เขาหยอก
ตัวเท่านี้
อุ้ยมาใกล้อย่ามาใกล้ เขาจะพร้อมพุ่งอ่ะ
มานี่มานี่อย่าไปใกล้ข้าวเจ้าลูกมานี่เร็วๆมา
ไม่เป็นไรลูกพ่อไม่ได้มองหน้าหนูลูก หนูเล่นกับน้องมาลูกหนูน่ารักลูก ลูกเล่นกับน้องลูกลูกเล่นกับน้อง
มาเร็วๆมาหานี่มาหาเหนียวเร็วๆหมาหยอกไก่
นี่หยอกเขาหยอก
ดูจะให้เขาไปเล่นด้วย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็
เออ ไม่ธรรมดานะไอตัวน้อยอ่ะ อ้าวเลิกแล้วเหรอลูกเออเบื่อละเบื่อละ
เห็นไหมเขามาแล้ว
เอ้าพอเขาไม่เล่นก็มาละ
พอเขาไม่ไปก็เดินมาหาเขา
ไหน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 มันอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
โอ้มันอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยอย่ามาใช้เลย กัดเลย
เฮ้ยเขาเจ้า
นี่หมาหยอกไก่
แสบไหมเนี่ย
โคตรแสบเลย นี่ อ้าวแม่สวยด่าละแม่สวยด่าละ แม่สวยด่าละ
ไม่เอาลูก
คาบออกมา <laughs> คาบออกมาเปียกหมดละ ตายข้าวสวยข้าวสวยไม่เล่นแรงนะลูกข้าวสวยไม่เล่นแรง
อุ้ยเขาเจ้า
เอายายคนนั้นมา อุ๊ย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 
โอ้ยเขาเจ้า
ข้าวเจ้า เขาเล่นกันลูกเขาเล่นกัน ดูหนึ่ง ตายแล้วลูกยายวัน <laughs> โอ้ยโอ้ย เขาเล่นกันดูโอ้ยไอ้เจ้าไอ้เหนียวข้าเบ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 าเฮ้ยเบาเบา เบาเบานะยายตีนะ
พี่แต่แล้วลูก
พอละพอละไม่เล่นแล้วเหนื่อยไม่เอาละ
หยอกเขาแล้วก็วิ่งหนี
เป็นไล่จับหนูเลย ดู วิ่งหนีแล้วมันก็มาหงายท้องให้เขาเล่น
หนูเล่นไหม
นี่
ไม่เสียละ
พอแล้วลูกพอพอพอเจ้ามันจะตายอยู่แล้วไปพอละ
ไม่ต้องมาหาพ่อนะ
พอพอพอเปียกหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยเจ้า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 ไอ้เจ้าไอ้เจ้า